สิเฮ็ดน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายนะคะก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าและน้ำมะขามเปียกลงไปเนาะค่ะ พี่น้องมักออกรสชาติใดแม่น้อยก็จะกินเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะมื้อนี้แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตามด้วยเกลือนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานออก เผ็ดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวเราก็จะต้มไปเรื่อยๆให้มันเดือดก่อนนะคะแล้วเราก็จะใส่อยู่ในนี้จะมี แม่ยายน้อยตำ ในนี้แม่ยายน้อยตำพริก กระเทียมแล้วก็บักถั่วดินแล้วก็ไข่ต้มนะคะแม่ยายน้อยใส่ พริกกระเทียมบักถั่วดินแล้วก็ถั่วต้มนะคะแต่ว่าถั่วต้มเนี่ยเราบ่ต้องตำให้แหลกนะคะต้มพอเป็นตอนโคโลเคเลนะคะเวลาเราตักแล้วมันก็สิ ขึ้นมาเนาะค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าบ่มีอย่างอื่นนะคะในนี้เน้นอีกเทื่อนึงก็มีน้ำตาลเกลือน้ำบักนาวเอ้ยโทษทีในนี้มีน้ำตาลมีเกลือ มีน้ำบักขามเปียก มีบักพริกสดตำมีกระเทียมมีบักถั่วดินแล้วก็มีไข่ต้มนะคะตำพอบุบๆนะคะแล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปแล้วเราก็จะชิมรสชาตินะคะนี่มันก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะนี่ก็คือน้ำเมี่ยงปลาของแม่ยายน้อยเนาะค่ะนี่คือน้ำจิ้มสูตรใส่ไข่ใส่ถั่วดินนะคะแล้วเราเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะตอนกินนะคะรสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานแต่สูตรนี้เน้นนะคะว่าบ่ได้ใส่ผงชูรสนะคะใส่ผงชูรสไปแล้วรสชาติจะเปลี่ยนนะคะพี่น้องอย่าใส่ผงชูรสนะคะด้วยรักจากใจจ้า ก็คือ เมี่ยงปลาเนาะค่ะสูตรของแม่ยายน้อยน้ำจิ้มกะให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ชเบิ่งนะคะแม่ยายน้อยลองมาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะสำหรับเป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็มีปลานึ่งนะคะแล้วก็น้ำจิ้มไข่ใส่ถั่วเนาะค่ะ ผักกับก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะมื้อนี้หน่อยก็มีผักสลัดมีสะระแหน่มีบักเขือคืนมีหอม แล้วมีผักกาดดองเนาะค่ะมื้อนี้แม่น้อยบ่กินเป็นข้าวปุ้นนะคะมื้อนี้แม่น้อยสิกินเป็นใบเมี่ยงนะคะเดี๋ยวจะห่อให้เบิ่งนะคะมากินกันเนาะค่ะผักกันแล้วแล้ว ปลาก็สุกแล้วเนาะค่ะแม่น้อยก็เอาใบเมี่ยงแช่น้ำนะคะแล้วเอามาใส่วางเทิงผักนะคะ ใส่บักเขือคืน ใส่หอมใส่ผักที่พี่น้องมีแหละค่ะพี่น้องมีผักหยังพี่น้องสิกินผักหยังก็ใส่เนาะค่ะแม่น้อยมีผักทอที่เห็นเนาะค่ะ ก็เอาปลาใส่นะคะ ผักเข้าหากันค่ะพี่น้องกินเมี่ยงนะคะเอาปลาใส่แล้วก็ตักน้ำจิ้มน้ำจิ้มน่ะน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ เสร็จแล้วเราก็ ม้วนเข้ากันเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ กินคำหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตแม่ไหย่น้อยบ้านๆ บ้านอีหลีเนาะค่ะ กินเมี่ยงสิกินความสวยงามบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องอ้าแบบตาเหลือกตาส้นเนาะค่ะ ใส่เครื่องครบแล้วแม่ไหย่ก็ใส่แผ่นเมี่ยงนะคะ แม่ไหย่น้อยบ่เอาข้าวปุ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่แผ่นเมี่ยงแทนนะคะ สะดวกดี เอาแผ่นเมี่ยงไปแช่น้ำแป๊บเดียวก็เอาขึ้นมาได้แล้วเนาะค่ะ ใส่น้ำจิ้ม กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ